มนต์เพื่อเป็น เพิ่มพูนบุญกุศลกันนะทุกคนปรารถนาบุญเราจึงจัดกิจกรรมนี้ขึ้น บุญก็มีหลายวิธีไอ้ปรารภ เหตุ ก่อนเพื่อจะให้บุญเกิดขึ้นเนาะ โยม หนูเนี่ยเขาถือว่าเป็นคนใกล้ชิดอาตมาที่สุด ถ้าเห็นโยมหนูก็เห็นอาตมาด้วยพระในเครือข่ายก็บอกว่า เอ๊ะถ้าเห็นโยมหนูต้องเห็นอาจารย์วรพจน์เห็นหลวงพ่อวรพจน์ ก็บอกว่า ปารภเห็นอาจารย์จะไม่อยู่ใช่ไหมนะอาจารย์จะไปต่างประเทศอาทิตย์หน้า ไป ได้ตั๋วมาเมื่อวานนี้ให้อาจารย์ประสิทธิ์ปิ้นให้แล้วล่ะเขาก็เพิ่งส่งมาเขาก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ เขาก็รู้ว่าแต่รู้เขาบอกเขาอยากนิมนต์ไปไหว้พระที่อินเดีย ก็ไป ไม่มีทัวร์หรอก ไปกันเอง 2-3 คน ก็ ให้ตั๋วมาให้เมื่อวานอาจารย์ประสิทธิ์ก็ปิ้นให้โยมหนูก็บอกว่า เอาก็เห็นอาจารย์ไม่อยู่ก็เลยทำเลยปกติบุญอย่างนี้อาตมาก็ ถือเอาเป็นวัน15ค่ำเดือน12แต่ปีนี้ มัน วันไทยคือ วันที่15พฤศจิกา ก็ตรง15ค่ำเดือน12ทุกๆปี ก็เอากำหนดอย่างนั้นนะวันนี้เราพร้อมแล้วเนาะ เดี๋ยวอาตมาจะพาไหว้พระแล้วโยมจะได้สมาทานศีลห้านะ เราตั้งใจนอบน้อมพระรัตนตรัยพร้อมๆกันนะ อิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโยมพร้อมกันนะ มะยังพันเตติสรเน ไปได้ไหม
ขอโอกาสนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมนังปริปุณณังอปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ปริตวานเมตังสเมตาภทันตา อวิคิตกิตาปริตังพนันตุสกเคกาเมจรูเปกิริสิขารตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตลุวนาคาเนอารามาวะตุหิเขเต ภูมิมาจยันตุเทวาชลตาอุสเมยกคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังบุนิลวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโรอายัมปทันตา ธัมมสวนกาโรอายัมปทันตาธัมมสวนกาโร อายัมปทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิสัมพุทเท
อัตถวิสัญจะทวาทสัญจะสหัสเก
ปัญจสตสหัส
สานินามามิศิลาสาหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเลนานามามิหังนามกาลานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปาทเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุวิสติสหัสเกทาสสตสหัสสานินามามิศิลาสาหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเลนานามามิหังนามการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเท
นวุตรสเตอาตจัต
ตาริสสหัสเกวิสติสตสหัส
สหนินามามิ
ศิลาสาหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเลนานามามิหังนามการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเส
สโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธรรมาสสวาคาตะเสวเตนิทนโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีรติติโนนะโมโอมาตยาราธาสรตนะตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตาสตาสวัตถุตยาสปินะโมการาปภาเวนวิคาชันตุปัฏฐวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการาสเตเชนวิธิมิโหมิเตชวา
อเสวนาจะภารานัง
ปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลโมตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะบุเป
จกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมะพาหุสัจจันจะเสปัญจวินโยสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมะมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตทาราสสังคโหอนากุราชกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมะทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังคโหอนวาชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมะอารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโดจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสัมตุทิจะกตัญญุตากาเรนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมะขันติจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสนะกาเรนะธัมมาสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพรัมมจริยัญจะอริยสัจจานาทัสนังนิพพานสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมะเอตาติสานิกัตตวานะสัพพะธรรมปราชิตาสัพพะทโสทิงคัจฉันติตันเต
สังมังคลมุตตมันติ
ยังกินชีวิตตัง
อิทวาหุลังวาสาเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเตรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยถาจคาสักกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมโมนเวชติธัมปิธัมเมรัตนัง
ปณีตัง
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคระอัตตสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเต
ทักขิเนยยาสุขตาสสาวกะเอเตสุทินนานิมหาภรานิธัมปิ
สังเครัตนังปณิตัง
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปโยตามนัสสาดาเนนะนิกามิโนโคตมสาส เตปฏิปัตตามตังวิไคหรัตถามุทานิพุติงพุญชมานาอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุราณังนวังนาติสัมภวังวิราตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนปีชาอวิรุณนิชันทานิพันติติรายถายัมปฏิโปอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกรณียมาดากุสเรนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสะโกอุโชจะสุโชจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมาเนสันตุสโกจะสุภโลจะอาปเกโจจะสันละหุกวุติสันเดนท ทิโยจะนิปโกจะอาปะคาโภกุเรสุอนันุเกโตนะจะกุทังสมาจเรกิมจิเยนวินโยปะเรอุปวัเทยุงสุขิโนวาเคมิโนโหนตุสัพเพสันตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานาภูตา